นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องๆหลายๆสถาบันค่ะทั่วภาคใต้ได้มารำร่วมกันหลังจากซักซ้อมมานานนับเดือนค่ะจากคลิปต้นแบบท่ารำที่ออกแบบโดยอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ครูโนราอาวุโสครูและศิษย์นะคะมีการนัดหมายกันค่ะทุกวันช่วงค่ำหลังเลิกเรียนต่อท่ากันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะแสดงถึงความพยายามแม้ในยามสถานการณ์โรคระบาดหากไม่สามารถหยุดความศรัทธาของลูกหลานโนราได้ค่ะ โดยวันนี้น้องๆวัยมัธยมถึงมหาวิทยาลัยนะคะอย่างเช่นโรงเรียนนาทวีวิทยาคมเดินทางมาไกลค่ะกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากอำเภอนาทวีมาซ้อมใหญ่และค้างคืนกันที่วัดพะโคะค่ะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีโนรานับร้อยชีวิตนะคะมาร่วมรำโนราถวายเป็นพุทธบูชาหลวงปู่ทวดและทวดนวลทองสำลีซึ่งมีตำนานเกี่ยวข้องกับต้นสายบรรพบุรุษโนราค่ะที่ลานหน้าพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุวัดราชประดิษฐานหรือวัดพะโคะตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมกับบทร้องที่อาจารย์ธรรมนิตแต่งขึ้นพิเศษนะคะจากทำนองนางเดินเพื่อถวายหลวงปู่ทวดและทวดยายหมีโดยเฉพาะนำมาเผยแพร่ครั้งแรกในงานสำคัญครั้งนี้ค่ะ นี่จึงเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่ทั้งโนราและผู้ที่ศรัทธาอยากมาร่วมพิธีค่ะ
ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนะคะของทวดยายหมีก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มางานนี้แล้วก็มาฉลองงานใหญ่ด้วย
โยโกนอัญชุลี เมทวดใหญ่มีผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานมาทั่วทิศอันนี้ลูกหลานมาทั่วทิศมาจากหาไหนไม่ได้เสมือนน้องถ้าบทครูสอนถ้าดั้งเดิมซึ่งเด็กที่รำโนราก็จะต้องเรียนรู้เรื่องท่าเหล่านี้เอาท่าดั้งเดิมมาใส่ท่ารำให้สด คล้องแล้วก็กลมกลืนกับบทที่แต่งใหม่ครับ เนื่องจากว่าเป็นจังหวะ ช้าๆตีท่ารำก็เลยเน้นความสวยงามครับเพราะฉะนั้น สำคัญอยู่ที่การขับร้องซึ่งการขับร้องนี้ใช้โนราสายทิพย์ เสน่ห์ศิลป์ซึ่งเป็นโนราผู้หญิงที่ รูปร่างหน้าตาดี ร้องขับร้องไพเราะแล้วก็ พอสวมชุดโนราจะ มีความสวยงามด้วยครับแล้วก็เขาเป็นโนราที่มีชื่อเสียงของภาคใต้ด้วยครับ
อีกส่วนสำคัญของการรำโนราเฉลิมฉลองวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวงดนตรีประกอบการรำค่ะ ได้นิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดุริยางคศาสตร์ไทยมทักษิณมาร่วมบรรเลง ต่างคนต่างมีเชื้อสายโนรากันนะคะ พร้อมกับบอกว่ามีความผูกพันค่ะกับดนตรีโนรากันมาตั้งแต่เด็กๆ ทำให้เลือกเรียนสายนี้ ฝึกหัดค่ะทั้งปี่ทับกลองโหม่งฉิ่งและแตร หลังเรียนจบหวังจะสืบทอดดนตรีท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแสดงโนราค่ะ
โนราของภาคใต้ของเราเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก แล้วก็ประเทศไทยก็ได้รู้จักกันหมดครับผม ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับผมใช่ครับผม
ก็มีครับผม แต่ว่าแบบ
มีครับผม
แต่ละคนก็เป็นนักดนตรีอิสระซะส่วนมากครับผมไป
ใช่ใช่ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นนักดนตรีอิสระครับผม ครับผม
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเรียนเป็นเป็นเป็นยังไงครับเป็นลูกหลานโนราอยู่แล้วหรือเป็นคนที่สนใจเรื่องของดนตรีไทยนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับผม
สทั้งสองอย่างครับ
ทั้งมีคนสนใจแล้วก็มีเชื้อสายด้วยครับผม
วาระสำคัญเมื่อโนราก้าวจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากลขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกจึงเป็นที่มาของงาน สองวัน สองคืนนะคะ ความพร้อมในวันนี้ยังได้เห็นการสร้างโรงครูโซนนิทรรศการและศิลปะจากช่างท้องถิ่นค่ะ อย่างเช่นการแทงหยวกนะคะ มีลวดลายใหม่ที่สื่อถึงโนราค่ะ ที่มีเอกลักษณ์ท่ารำ เช่นท่าเขาควาย ถูกนำมาออกแบบเป็นลายหยวกประกอบเป็นเบญจาที่จะประดิษฐานของทวดยายหมีนะคะ ซึ่งก็ได้ฝีมือช่างท้องถิ่นที่ผ่านงานหลวงมาแล้ว นำโดยดำรงร่องลายไทย เป็นช่างแทงหยวกสกุลสงขลาค่ะ ส่วนพื้นที่นิทรรศการนะคะ บริเวณพิพิธภัณฑ์วัดพะโคะค่ะ นอกจากจะสอนพื้นฐานการไร่รำโนรา ยังมีไฮไลท์สำคัญนั่นคือนิทรรศการนับโยชน์สาวย่านลูกหลานโนราค่ะ ซึ่งอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์โนราอาวุโสบอกว่าเป็นการสืบสายตระกูลโนราครั้งแรกในเมืองไทยก็ว่าได้ แถมยังมีเวทีเสวนานะคะ ที่ทำให้เห็นว่าเพียงแค่ท่ารำและแบบแผนพิธีกรรม ก็สามารถสืบย้อนกลับไปได้ค่ะ ว่ามีครูโนราเป็นใคร สืบทอดมาจากโนราสายไหน หวังให้คนในและคนนอกวงการโนราได้เดินทางมาชมนะคะ แจ้งกำหนดการสักหน่อยค่ะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พิธีอัญเชิญทวดยายหมีเริ่ม แปดโมงสามสิบนาทีนะคะ ช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เปิดเวทีเสวนา ต่อด้วยการแสดงโนราบันเทิง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ พิธีกรรมโนราโรงครู โดยมีโนราไข่น้อยดาวจรัสศิลป์ทำพิธีเบิกโรงยามนกชุมรังค่ะ ช่วงสองทุ่มนะคะ พบกับการแสดงโนราร่วมสมัย คณะมโนราโทน สมพงษ์น้อยดาวรุ่งที่เวทีใหญ่นะคะ